ใช่คงไม่ต้องการแล้วทุกคนไม่ค่อยมี
เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
เอา
ไม่เอาเลยเอ้ยอะไร
สะดุ้งเลยมากลัวเลยเรา
งั้นอันนี้ใช้คนอันนี้ใช้อันนี้
อันนี้
จะได้แบ่งเลยเพื่อนใช่
หมดแล้วเหลือแค่นี้เหรอ
เหลือแค่นี้ ผมใช้ระเบิดช่วยเพื่อน
เอาแล้วมันพังหายไปเลยเหรอ
เก็บไปค่ะเก็บไป
เฮ้ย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 
เอา
เป็นอะไร
โคตรน่ากลัวเสียงเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
อันนี้ไม่ใช่
เก็บของมาจากเอฟเฟกต์หรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เกือบเก็บไม่ทัน
โอเอโอเอ
เก็บไม่ทัน
โอเอไม่เป็นไรนะโอเอโอเอโอ